อ่ะเดี๋ยวส่งงานกันหน่อยครับกับ Jazz GK Auto Step ไล่ขี้ไม่ใช่ไล่ข้างนะฮะ รถเป็น Jazz GK Auto เอส วี Top หนักที่สุดใน Jazz GK แบกไอ้อ้วนมาอีกหนึ่งคน แบกอะไรเต็มหลังรถ ไม่มีถอด ไม่มีรื้อ เครื่องเดิม เซตโบ AZC Boost ศูนย์จุดสี่ นะครับ หนักหนักรถเดิมๆ แอร์เย็นๆ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะวิ่งอย่างไรกับออโต้โบนะแจ่ม ไล่ขี้ครับ ลองเลย ลองเลยนะโอ้โหออโต้เทอร์โบ เร็วไปปะเกียร์ก็ไม่ต้องเปลี่ยน ไวสัตว์ออโต้ AZC เทอร์โบไส้เดิม boost ศูนย์จุดสี่ สเต็ปไล่ขี้ครับ แบบนี้โอเคไหม แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มสนใจทักมานะจ๊ะ จุมบุย bye bye สวัสดี